มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน หลวงตาชื่น เดินธุดงค์เท้าเปล่า พระปฏิบัติกรรมฐานสายหลวงปู่มั่น การธุดงค์เป็นวัตรปฏิบัติที่พระพุทธเจ้าทรงอนุญาตไว้ ไม่มีการบังคับ แล้วแต่ผู้ใดจะสมัครใจปฏิบัตินะคะ เป็นอุบายวิธีกำจัดขัดเกลากิเลส ทำให้เกิดความมักน้อยสันโดษยิ่งขึ้นค่ะ ไม่สะสมเพื่อให้เบาสบายไปมาได้สะดวก ด้วยไม่มีภาระมาก เหมือนนกที่มีเพียงปีกที่บินได้ มิใช่เพื่อสะสมหรือเพื่อลาภสักการะแล้วก็ชื่อเสียงค่ะ ล่าสุดนะคะทางด้านผู้ใช้ Facebook รายหนึ่ง ได้โพสต์ภาพของหลวงตาชื่น ที่ได้ปฏิบัติกรรมฐานเดินธุดงค์ด้วยเท้าเปล่า รับแต่น้ำเปล่าไม่รับปัจจัยหรือว่าสิ่งของใดๆทั้งสิ้น โดยระบุว่า หลวงตาชื่นเป็นพระปฏิบัติกรรมฐานสายหลวงปู่มั่น ออกเดินธุดงค์อีกครั้งด้วยเท้าเปล่า รับแต่น้ำไม่รับปัจจัยและสิ่งของ ปลายทางจันทบุรี กราบสาธุ สาธุ สาธุค่ะ เรียกได้ว่าเป็นอีกพระที่ปฏิบัติกรรมฐานอย่างตั้งมั่นนะคะ ตามแนวหลวงปู่มั่นเลยทีเดียวค่ะ ซึ่งเป็นพระเกจิชื่อดังทางภาคอีสาน ที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบน่าเลื่อมใสศรัทธาจริงๆเลยค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามสตรีทค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามได้ที่ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ